วันนี้รางวัลไม่ทะลุเป้าอ,อีกแม่มึงต้องมาเยอะกว่าน,นี้นะเหรอนี่แม่ออกจากบ้านไม่ได้ทำไมอ่ะนี่ปังดัดรออยู่หน้าหรือวะต้องไงวะต้องกู้วันละสองร้อยต้องส่งเขาต้องผ่อนมุง้งมันลยผ่อนมุ้งนอนมัน้องแค่ฝาก,กาโมที่วันไหนกูก็กินกับเราชอบด้วยไม่นะวันนี้เอมันจะกินถุงเหรอไว้ไวเนาะคืว่าไม่ขุนจ้าตอนนี้สมควรสมควรและแอบรักผู้ชายอยู่คนนึงเป็นหลงบ้านทุ่งเลยลายนี่ แต่สมควรไม่กล้าบอกค่ะว่าจ้ามีสมควรไอ้เรื่องหัวใจของสมควรนั่นเนะมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวไม่ไดเป็นเนี่ยไม่ต้องมาปรึกษาพี่หรอกพี่ช่วยอะไรไม่ได้หรอกและจะไปรักไปชอบใครในเรื Hence, ่องของพี่แต่ว่าผู้ชายที่สมควรแอบรักกันนะเขามีอักษรขอนำหน้าเป็นอะไรไอ้คนเฮ้ยแหกตากแหกคอตกใจหมดเลยเนี่ยไม่บางคุณควรพูดไงคุณจมาพูดอะไรพูดไงขอบอก คนขอขขอขอขออะไรมึงเอาขอขอไงขอขอบ้าขอใครไม่ต้องถาคนอาจจะไปเรีนขนก็ได้ขนใช่ที่ไหนเราไม่ใช่ขนอะไรขนฟอฟันอาจจะมาขออวยอวยเอะเอ้ยไม่ใช่ควยควยอะไรยหอยยิบุยมันคู่กับอยิบมึงเรียนใต้ถุนมงเนี่ยขออะไรอขขออเออไอ้ขอขจ้มึง เรื่องนี้แค่สามคนอยากให้เกียรติกันเอาตัวอีกว้นี่สมควรนะอยู่ดีๆก็มาบอกว่าคนที่ชอบเนี่ยชื่ออักษรขอใช่ค่ะใครก็จะไปรู้นะฮะในนี้เนี่ยบอกชื่อเต็มๆมาเลยดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทักทีรู้จักเลยเดี๋ยวเราเป็นคนใกล้ตัวแถวนี้เดี๋ยวจะเป็นพ่อสื่อให้เลยคนที่สมควรแอบรักจะได้สนใจให้ดีก็ขอไเจอทุกวัน ้คุณมาวอีกคนตอนแรกยังไม่เรียนเลยนี่เรียนจะ่ยองมันเรียนจบนะเรียนจบอะไรขอขครบ้านมึงคุณเหรอมันอยู่แล้วอ่ะมันไม่รักกูอ่ะย่งกคุณพ่อฟงกูกูเรียนเรียนมาแล้วนะคุหอระคังฉลาดจริงเอากบกูคืนมาเลยกิบก

ไปคอยไปตีควรเดี๋ยวควรบอกจ้ำควรจ้าเป็นอะไรมึงจ้าไม่ได้หรอกไม่น่าทายได้ที่ พูดไม่รู้เรื่องไหนได้ไหมแม่สาวเป็นเนชฟมาทำตัวแบบนี้เนี่ยไม่อายคนอื่นเข้าบ้านได้ไงที่โดนแบบนี้ไงมันยังน้อยไปด้วยซไฉจำไว้เลยนะผู้ผู้หญิงที่ใคยขุนรักเนี่ยคือนั่งค้างคนเดียวเท่านั้นส่วนเด็กสมควรชาตินี้นนเราชาติแม่แต่เขา,ขาไม่มีวันได้อยู่เดี่ยว